นี่นะครับผมสำหรับคนที่ถามนะครับว่าหมัดสายฟ้ามาตอนไหนก็ดูกิจกรรมนี้เลยนะครับผมก็จะมาในกิจกรรม เค โอ Night นะครับที่ผมเดาไว้ไม่ผิดเลยนะครับนี่ก็จะมาวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สามนะครับก็จะเป็นยี่สิบสี่เมษายนถึงวันที่สามพฤษภานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมมาสุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยวผมกดแจ้งเตือนแจ้งเตือนไว้ละกันนะครับถ้ามันมาเดี๋ยวผมจะได้รีวิวเลยนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม เค โอ Night เซิร์ฟนอกนะโอเคผมก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรม เค โอ Night นะก็ตอนนี้มันได้เข้าเซิร์ฟอินโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวเราพาไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับก็ทางเข้าจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมกิจกรรมก็มาสิบหกวันนะโอเคเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปเลยนะครับผมนี่ผมก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเหมือนกันนะผมมาดูพร้อมๆทุกคนเลยนะครับนี่ก็หน้าตากิจกรรมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เค โอ Night นะก็จะเป็นผู้ชายเหมือนจะต่อยกับผู้หญิงอะไรสักอย่างนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่านะครับผมรางวัล login วันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่นะครับผมก็จะได้เป็น Diamond Royal หกใบเลยนะครับผมแต่ว่ามันเป็นวันนะทุกคนต้องรีบใช้นะครับผมเดี๋ยวหมดเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูภารกิจรายวันกันดีกว่านะครับอ่านี้ให้ login โอเค login รับได้แล้วอันนี้เล่นจบเกมในโหมดใดก็ได้ได้รับอันนี้หนึ่งอันทำ damage สามร้อยในโหมดใดก็ได้อันนี้หนึ่งอันสังหารศัตรูในโหมดใดก็ได้ได้เป็นอ่าเข็มขัดสีแดงนะครับผมก็เหมือนจะให้เราต่อยใช่ไหมให้เราต่อยนะครับผมเรามีหนึ่งอันนะตรงนี้เดี๋ยวเรามาทำการต่อยดีกว่านะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันดีกว่านะก็อ่าจัดการคู่ต่อสู้เจ็ดคนเพื่อรับรางวัลอ๋อถ้าทุกคนจัดการคู่ต่อสู้เจ็ดคนจะได้เป็นชุดผู้หญิงอันนี้ฟรีๆเลยนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอันนี้ระวังต่อสู้นะผมนี่ก็ของต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ๋ออันนี้นะครับผมก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นที่วางหน้าล็อบบี้นะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็ใช่ด้วยนะที่ผมคาดเดาไว้นะครับอ่ารางวัลก็จะเป็นของรางวัลต่างๆเลยนะครับผมอันนี้เลเวลหนึ่งนะก็จะเป็นของเกลือๆนะครับอันนี้เป็นเลเวลสองนะครับผมก็จะเป็นของเกลือๆเหมือนกันนะก็ต้องเป็นเลเวลสี่เท่านั้นนะครับถึงจะไม่เกลือเนาะจากลักษณะแล้วนะครับนี่เป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับผมโคตรสวยกระเป๋านี้โคตรสวยเลยนะครับเป็นไงบ้างครับทุกคนกระเป๋านี้โอเคก็อันนี้เป็นบัตรอันนี้เป็นต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการต่อยปุ๊บก็จะลดเลือดสิบนะครับนี่อุ้ยโหโอ้ยต่อยกลับโอ้โหโอ้ต่อยขนาดนี้อ๋อนี่นะครับเจ็ดคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อโอเคนะครับผมผมเข้าใจแล้วนะครับทุกคนก็ให้เราเก็บภารกิจตามนี้เลยนะครับแล้วก็เอามาต่อยตรงนี้นะโอเคกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับหมดวันที่สามพฤษภานะครับผมนี่อันนี้เป็นเลเวลหนึ่งเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยเนาะทุกคนดูหน้าต่างนี้ไว้นะครับโอเคอันนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมแยกออกมาจากข้างนอกนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเหมือน login ลับนะครับนี่ก็ login หนึ่งวันจะได้เป็นอาหารหมานะครับผมเอ้ย เรียกซะอาหารคู่หูนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น สอง อันนะ อันนี้สำหรับเซิร์ฟนอกนะครับผม เซิร์ฟไทยก็น่าจะเหมือนกันนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะครับผมนี่บอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะเท่เลยนะ อันนี้ล็อกอินครบ เจ็ด วันนะครับ อันนี้นะผมก็กิจกรรมเซิร์ฟเขาจะเป็นเล่นครบตามนาทีนะครับผมก็จะได้เป็นกล่องดวงใจนะครับ นี่กล่องดวงใจก็มีเอฟเฟกต์อีกแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์เนาะนี่ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องดวงใจนะครับ ทุกคนเวลาเราฆ่าเขาตายก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับ อันต่อไปนะผมก็จะเป็นกระบองนะครับผมอุ้ยกระบองสามารถถือได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เป็นกระบองที่จะเข้ามาในกิจกรรมนี้เหมือนกันนะครับโคตรเท่กระบองสามารถถือได้ด้วยนะครับเป็นกระบองที่เฟี้ยวมากๆเลยนะเออดูดิเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรม เค โอ ไน นะครับผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นไฟฟ้านะครับส่วนใหญ่จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟฟ้าเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรม เค โอ ไน นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นใหม่นะครับผมเป็นท่าทางไหว้นะครับผมก็อย่าลืมมารับกันนะครับรับวันนี้เท่านั้นนะครับทุกคนวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเนาะเอาผมรับไปแล้วนี่นะ เอาผมรับไปแล้วนี่หว่านะครับผมผมรับไปแล้วเนาะมันเลยหายไปนะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ